ในที่สุดตัวละครแรกจาก Angel of Delusion ก็ได้เปิดเผยเนื้อเรื่องแล้ว โดยจะอยู่ในกิจกรรม Fantasy Resort แอสตาเหยาบังเอิญได้ยินน้องคนนี้ฮัมเพลง และสามารถแต่งเพลงต่อจากที่แอสตากำลังคิดเพลงใหม่อยู่แอสตาชอบมากก็เลยทำความรู้จักกับน้องเอาไว้ และดูเหมือนว่าน้องคนนี้จะชอบแอสตาเหยาเอามากๆเช่นกัน ก็เลยดูประหม่าสุดๆแอสตาเหยาขอ add น็อกน็อกน้องก็เลยให้ช่วยเซ็นชื่อผ่านนามบัตรของวงซะเลย น้องดีใจมากๆที่ได้ลายเซ็นถ่ายรูปคู่และได้จับมือกับแอสตาด้วย แถมยังถูกชมว่าแต่งเพลงเพราะอีก น้องได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าสมาชิกในวงยังมีอีก สอง คนที่ยังไม่ได้เปิดเผย นอกจากการประกาศของสังกัดนี้ที่มีมาตั้งแต่ live patch ก่อนเกมเปิด ภายในตัวเกมเอง ก่อนหน้านี้ก็มีเกริ่นๆเอาไว้บ้างแล้ว ไปดูกันที่ Star Loop มีผู้หญิงคนนึงติดตามผลงานของแอสตาแต่ในช่วงนี้เธอดันชอบวง Girl Group เป็นวงที่ยังไม่ได้โด่งดัง นั่นก็คือ Angel of Delusion ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าชื่อวงมันพิมพ์ยังไงกันแน่ แต่น้องคนนี้บอกชื่อวงแบบนี้กับตัวเองเลยว่า Delusion ที่มันแปลว่าเจือจาง ส่วน Dilution ที่เขียนแบบนี้มันแปลว่าหลงผิด ดังนั้นจะเป็นนางฟ้าหลงผิด หรือเป็นนางฟ้าเจือจางก็รอดูกันต่อไป ส่วนคนต่อมามันจะเป็นการบอกเล่าของข่าวลือเท่านั้น เขาได้ยินมาว่าความสัมพันธ์ของหัวหน้าทีมกับนักแต่งเพลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่แฟนคลับกลับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นทั้งนั้น ภายในวงต่างก็รักกันดี ส่วนไอ้หนุ่มคนนั้นก็ยังได้ยินมาอีกว่า หัวหน้าเป็นเด็กขี้แงโดนแกล้งบ่อยๆ ไม่ก็ร้องไห้ใน live stream เมื่อเราเดินมาที่ชั้น สอง ได้คุยกับถังขยะ ก็จะเจอโน้ตเพลงที่ถูกขย้ำทิ้ง อาจจะเป็นเพราะยังไม่พอใจในเนื้อเพลง ในกระดาษนั้นมีการลงชื่อเอาไว้ว่านางฟ้ามายา ซึ่งก็น่าจะเป็นชื่อเก่าของ Angel of Delusion มาที่ Reverb Arena มีชายคนหนึ่งที่ชื่นชอบกลุ่มไอดอลอยู่ นั่นก็คือ Angel of Delusion และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดในเกมก่อนหน้านี้ แล้วก็พี่วายแล้วเมื่อไหร่แก๊งนี้จะมา เออ สองจุดเก้าเนี่ย